ฝันบีไม่ได้อยู่ในห้องน้ำบีหายตัวไป
จริงเหรอพี่ฝ้าย
ปล่อยฉันนะปล่อยฉันนะ
อยู่กันเงียบๆอย่าส่งเสียงดังเข้าใจไหม
นี่แกจับฉันมาทำไมเนี่ย
Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ
เมนู
บีจ๋าอยากทานอะไรสั่งเลยจ้า
โอ้อ๋อขอคาโบนาร่าค่ะ
ได้จ้าแล้วเดี๋ยวเอาเฟรนช์ฟรายกับนักเก็ตไปด้วยเนาะ
อ๋อค่ะแล้วสำหรับน้ำหนูขอ
เป็นน้ำอะไรดีจ้า
เป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้ค่ะ
ได้จ้า
เอานมปั่นไหม
ฉันกินนมสดปั่นดีกว่า
โอเค
แล้วเธออ่ะ
ก็เดี๋ยวเอาอัญชันมะนาวแล้วกัน
โอเค วันนี้เลี้ยงเต็มที่เลยจ้ากินให้เต็มที่เลยนะ
ขอบคุณค่ะพี่ฝ้าย
นี่อาหารมาครบแล้ว
ทานเลย
ทานเลยนะจ๊ะบีพรุ่งนี้เราก็กลับบ้านแล้ววันนี้ก็ฉลองให้เต็มที่เลย
ค่ะงั้นเดี๋ยวหนูกินก่อนนะคะ
จ้า
อร่อยค่ะ ลองอันนี้นะคะ อันนี้ก็อร่อย
ตายแล้วบีค่อยๆกินสิเดี๋ยวก็ติดคอหรอก
อร่อยมากเลย
อร่อย อุ้ย เป็นอะไรบี
หนูอาจจะดื่มน้ำเยอะเกินไปค่ะ
เห็นไหมบอกแล้วว่าให้กินน้ำน้อยๆหน่อย
หนูขอเข้าน้ำแป๊บนึงนะคะ
จ้า
รีบไปรีบกลับละบี
ค่ะ
เป็นแบบนี้ทุกที
เอาหน่ะกินต่อเหอะเธอ
จ้าจ้า
เฮ้ยปล่อยนะแกเป็นใคร
ไม่ต้องพูดมากตามมา
ปล่อยนะปล่อยฉันนะปล่อยฉันนะ เอ้ยปล่อยฉันนะ
เงียบนะเดี๋ยวแทงไส้ไหลเลย
ปล่อยฉันนะปล่อยฉันนะ นี่แกจะพาฉันไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้อย่าถามมาก
หวังว่าพี่ฝ้ายพี่ฝันจะสังเกตเห็นนะ ปล่อยฉันนะปล่อยฉันนะ
อยู่กันเงียบๆอย่าส่งเสียงดังเข้าใจไหม
นี่แกจับฉันมาทำไมเนี่ย
เด็กๆวัยรุ่นอย่างพวกแกเนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดไม่รู้เหรอ
นี่แกจะเอาฉันไปขายเหรอ
ฉลาดดีนี่รู้อย่างนี้ก็อย่าขัดขืนจะได้ไม่เจ็บตัว อ้อแล้วอย่าคิดหนีนะไม่งั้น ฮัลโหลครับ นายเหรอครับ
นี่เธอก็เดินจับมาเหมือนกันเหรอ
ฉันอยากกลับบ้าน <laughs>
ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวก็มีคนมาช่วยเรา
ใครจะมาช่วยเราแถวเนี้ยเปี่ยวจะตาย
น่านะเชื่อฉันนะ
ผมได้เด็กมาแล้ว2 คนครับนายโหอ้ออย่างสวยครับนาย
ขอให้จริงอย่างที่เธอพูดนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปส่งนะครับ โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
เอ๊ะทำไมบียังไม่มานะพี่ฝ้าย
นั่นน่ะสิงั้นเดี๋ยวฉันไปตามเอง
โอเคค่ะ
บรี บีอยู่ในห้องน้ำเปล่า เฮ้ย บีไม่อยู่ในห้องน้ำแล้วไปไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ฝันบีไม่ได้อยู่ในห้องน้ำบีหายตัวไป
จริงเหรอพี่ฝ้ายแล้วหาทั่วหรือยัง
หาทั่วแล้วฉันเจอแต่ยางรัดผมบีฉันจำได้เมื่อเช้าบีใช้รัดผมอยู่
อ้าวแล้วเราจะทำยังไงกันดี
ฉันคิดว่าเรารีบไปตามหาบีกันเถอะคิดว่าบีน่าจะยังไปไม่ไกล
โอเคค่ะไปไปไป บีอยู่ไหนเนี่ยใจคอไม่ดีเลยพี่ฝ้าย
นั่นน่ะสิฝัน ฉันว่าไปทางนี้ดีกว่าฝัน
ไปไปค่ะ
บีไปไหนนะ
อยู่ไหนอะบี พี่ฝ้ายพี่ฝ้ายรองเท้าบีหนูจำได้
งั้นก็แสดงว่าบีทิ้งของไว้ให้เราตามหา
รองเท้าบีหันไปทางนู้น บีต้องเดินไปทางนู้นแน่ๆพี่ฝ้าย
งั้นเราลองไปดูกัน
ไปค่ะ เฮ้ยพี่ฝ้าย
ฝัน
นั่นรองเท้าบีนี่
เฮ้ยจริงด้วย เอ๊ะ ตรงนั้นมีบ้านด้วยอะฝันบีต้องอยู่ในนั้นแน่ๆงั้นเราไปกันเถอะ
เดี๋ยวพี่ฝ้าย เราอะผู้หญิงสองคนแถมพี่ฝ้ายท้องอีก
จริงด้วยอะ
ถ้าเกิดว่าโจรจับบีไปจริงๆเราสู้ไม่ได้แน่ๆ
งั้น
หนูว่าโทรหาพี่เจสซี่เถอะ
โอเคงั้นฝันโทรหาพี่เจนซี่เลย เดี๋ยวสิฝัน
เดี๋ยวสิพี่ฝ้ายได้ละ ฮัลโหลค่ะพี่เจสซี่พี่เจสซี่คะตอนนี้บีถูกจับตัวไปค่ะ โอ้เดี๋ยวฝันแชร์ location ไปให้นะคะ พี่เจสซี่รีบตามมานะคะ ค่ะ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 
เราไปหาที่ซ่อนกันดีกว่า
ค่ะพี่ฝ้าย
พี่ฝ้าย
อาวุธเยี่ยมไปดู
บีอยู่ไหนเนี่ยป่านนี้จะเป็นไงบ้างก็ไม่รู้
ฝ้าย
เอ้าพี่เจสซี่
บีอยู่ไหน
เราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่คิดว่าน่าจะอยู่ในบ้านหลังนั้น ฮะ เฮ้ยนั่นเสียงบีนี่ งั้นเราบุกเข้าไปเลยไหมคะ
ครับ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยพวกเราด้วยค่ะ
ช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ยพี่ฝ้ายพี่ฝัน daddy ตามมาถูกจริงๆด้วยช่วยพวกเราด้วยค่ะ
ได้ เพราะสิ่งของที่บีทิ้งไว้ตามทางนี่ไงพวกเราถึงตามมาเจอบีนี่เก่งจริงๆเลย
แต่ว่าคนนี้ใครหรอ
อ๋อเขาโดนจับมาเหมือนบีค่ะ
พาหนูกลับบ้านด้วยนะคะ
ได้สิงั้นเรารีบไปกันเถอะ
ไปบี
จะไม่มีใครไปไหนทั้งนั้น
แกนี่เองที่จับหลานฉันมา
ดีเลยได้แถมผู้หญิงมา2 คน
อย่าเสียเวลาพูดกับมันดีกว่าลุยเลย
อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยโอ๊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 ย โอ๊ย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 
เล่นกับใครไม่เล่นดูถูกผู้หญิงดีนัก
มันบอกจะพวกหนูไปขายค่ะ
จับส่งตำรวจเลยทีนี้ล่ะแกไม่มีสิทธิ์ไปลักพาตัวใครได้อีก
ติดคุกหัวโตแน่ๆสมน้ำหน้า
โอ๊ยปล่อยฉันไปเถอะคราวหน้าฉันไม่ทำอีกแล้ว
ใครเขาจะเชื่อแกแกไปบอกตำรวจเถอะ
โอ๊ยฉันไม่อยากติดคุกฉันไม่อยากติดคุกโอ๊ย
โอ๊ย